สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้ก็อยู่กับ L5018 ฮะ ไถหัวมันนะครับผมกับ เสียมุ้ยนะครับผม นี่นะฮะ เจอกันหนึ่งคลิปครับกับ L50 ครับผมวันนี้นิ่มๆช้าๆครับผมเพราะว่า มันนี่น่าจะ ประมาณ7 เดือนฮะ7 เดือนกับเสียมุ้ยนะครับผม ก็รถเล็กก็จะประมาณนี้ครับจากที่ MU57 มาคงไม่ได้ครับเหยียบ มันจะควมไปทั้งสองร่องเลยครับผม ไม่เอาครับผมต้องเอารุ่นนี้ฮะเหมาะสมที่สุดนะครับ ถ้าใครอยากออกรถสักคันนะครับหน้างานหลากหลายนะครับผมก็แถวบ้านก็จะเป็น ไถมันยกล่องมันกู้มันนะครับ ก็จัดนี้เลย L50 เหมาะนะฮะกำลังก็พอดี นะครับ ก็ไถหัวมันก็กำลังสวยๆเพราะว่าเหมาะที่สุดแล้วครับในบรรดารถ ไถหัวมันนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆรุ่น M ขึ้นไปเนี่ยมันต้องทำร่องใหญ่นะฮะ ถึงจะเหมาะสมกับหน้างานนะครับผม ทีมนี้สุดยอดมากครับผม ทีมนี้สุดยอดมากก็คือ10 กว่าคนนะฮะทีมงาน แล้วก็ถ้ามีรุ่นนี้นะฮะถ้าใครคิดจะออกใหม่ฮะ หน้างานแบบนี้ต้องมีที่ตักนะครับ เขาเรียกอะไรปุ้งกีอ่ะ ถ้ามีปุ้งกีเนี่ย สุดยอดครับโอเค นะฮะนี่ฮะไม่มีขาดนะครับ ทางบ้านก็มีเสียมุ้ยครับรับงานอยู่คนเดียวครับ <laughs> สนุกเอาตังค์ครับผม สนุกเอาตังค์สนุกเอาตังค์นะฮะ ไม่มีขาดครับก็ซอยซอยซอยออกนะฮะ ง่ายๆนะฮะ ง่ายๆเลย สวยๆนะครับ ผมว่าสุดยอดครับเนียนครับผม ก็มีที่กลับบ้างแต่ เห็นผานค่ายหนึ่งฮะค่ายไหนไม่รู้นะครับก็สอยดีมากครับถ้าใครจะแบบเอาหัวตั้งๆอย่างเงี้ย อ๋อก็เก็บงานได้ด้วยนะครับผมนี่มาตรฐานครับมาตรฐาน ถ้าหัวไหนจะเหยียบก็เราก็จะจอดแล้วก็ เอากลับคืนให้เจ้าของไร่นะครับผม หนึ่งเง่าหนึ่งหัวก็เป็นเงินครับเป็นเงินเป็นทองครับพอได้ค่าน้ำกาแฟคนงานนะฮะ น่าจะเป็น โลสีนะฮะ ถ้าไฮหนึ่งเนี่ยคงไม่ได้ครับเร็ว เร็วไปก็ ไม่ดีนะฮะก็จะอาจจะ ควบคุมรถยากเผื่อเจอตอใต้ดินนะฮะ มันก็จะลำบากนะครับผม เอาแบบนี้เลยก็สบายๆนะครับ นี่ฮะ สุดยอดนะครับ อาจารย์มุ้ยนะครับทีมงานนี่10 กว่าคนเลยนะครับ ก็เป็นทีมตัดนะครับทีมตัด ลำมันนะฮะเอามากองไว้นะครับผม เอามากองเสร็จก็จะมีรถยกอีกนะครับผม ใช้รถยกนี่แป๊บเดียวนะครับขึ้นมานะแค่นี้ไม่ขนามือกับทีม กู้มันนะครับ ก็เขาก็จะตัด คน ทยอยลำมันก็จะเก็บลำมันนะครับ มาตั้งไว้ ทีมไถก็ไถครับ เป็นระบบเป็นระเบียบดีมากนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ สุดยอดครับทีมนี้ นี่ สุดยอดมากครับ ถ้า MU57 ไม่ไหวครับผมเหยียบของเขานะครับผม MU57 มาก็จะกวมทั้งสองร่องเลยครับ มันก็จะกวมทั้งสองร่องไปอย่างเงี้ยมันก็ เขาก็กู้ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่เขาไม่นิยม เขาว่ามันเหยียบต้นมันลำมันเขา เจ้าของไร่ครับเขาก็ไม่โอเคไม่ชอบก็เอารถเล็กอย่างนี้ครับสบายใจ เนียนๆ สบายใจเนียนๆกันไปเลยนะฮะ อ๋อก็จะไถหัวด้วยนะครับผม MU57 หรือ M ตระกูล M นะครับ ร่องมันถี่นะครับผมประมาณ 80-90 นะครับ แต่ฐานรถของรุ่นนั้นมันก็เมตรเกือบ2 เมตร ประมาณ2 เมตรนะฮะ ประมาณ2 เมตรกว่ามันก็จะเหยียบ2คูไปครับผมเขาก็ว่ามองไม่ดีไม่สวยนะครับผม นี่นะเสียมุยมาแล้วนะครับ นี่ ทีมงานสวนป่านะฮะบ้านสวนป่า กาฬสินธุ์ครับอยู่กับทีมงานกาฬสินธุ์นะครับผม นี่ฮะนะครับ สวยงามครับอลังการนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ฮะ เสียมุ้ยรถไถซิ่งนะครับมาแล้วนะครับผมของแท้ครับของแท้ <laughs> อาจารย์ครับ เหมาะมากครับรถรุ่นนี้ ไม่มีขาดนะครับ L50 ครับ สุดยอดนะครับผม <laughs> เนี่ย ก็หัวมันไม่มีขาดนะครับผม ก็ประมาณ7 เดือน7 เดือนป้าเนี่ย มันจักเดือน มันจักเดือน แปดบ่โอ้ยซ้ำกันสัน <laughs> นี่รถไถ เสียมุ้ยนะครับผม นี่อย่างนี้เลยนะครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับ ก็พอดีอยู่แถวแถว ใกล้ๆบ้านนะครับเลยมาชมสวนแล้วเจอนะฮะก็เลยจะถ่ายมาให้ชมนะครับผม นี่ L5018 นะครับไม่ใช่ตัว SP นะครับผมน่าจะเป็น50ตัวแรกนะครับผมใช้งานคุ้มค่ามากครับผม ก็ แกรับงานก็สงสัยงวดรถจะหมดแล้วนะครับ เพราะหมดบ้านก็มีคันเดียวนะครับที่รับงาน ขุดอย่างนี้ฮะไร่ละ300นะครับ250 บาทไม่คุ้มนะฮะก็เลยจัดไป300 บาท หรือเหมาตันละ80 บาทนะครับ ถ้าคนขุดก็ขุดไม่ได้ครับมันขึ้นโอ้หัวมันเลยเล็กจังเลย เล็กแต่ดกนะครับดกยาว